สวัสดีสาวก Tower Defense ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเข้ามาเล่นใน map ที่มีชื่อว่า Anime Crusaders นะ หลังจากที่ทางตัวเกมได้มีการอัปเดตอนิเมะเข้ามา ซึ่งเป็นอนิเมะที่ผมชื่นชอบมากซะด้วย การ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กๆอะจนตอนเนี้ยแก่ละ แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับ เพราะว่าถึงแม้ผมจะแก่ยังไง ความสามารถในการเล่นเกมของผมนั้นก็ยังไม่มีเหมือนเดิม พูดทำไม เอาเถอะช่างอดีตอนาคตปัจจุบันกันไปเถอะนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ก่อนที่ผมจะเข้ามาเล่นในแบบนี้ผมก็ได้ทำการศึกษาของ YouTube หลายคนนะครับ เขาก็มีการแนะนำนะว่ามือใหม่เนี่ยควรจะเล่นยังไงบ้าง จากประสบการณ์ที่เคยเล่น Tower Defense มาเมื่อชาติปางก่อน บอกเลยว่าลืมหมดละ สิ่งที่จำได้นะครับคือเราต้องหาตัวเงิน หาเทรดดีๆ แล้วก็ดวง ซึ่งไอ้สิ่งสุดท้ายเนี่ยไม่มีเลยอ่ะก่อนที่จะได้ตัดพ้อไปมากกว่านี้นะ เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าทำไมลิ้นกูพันขนาดพูดเหมือนคนไม่ใช่คนไทย อ่ะ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องทำการสุ่มกาชาหาตัวละครก่อน ทางตัวเกมได้แจกตัว Legend มาให้เรานะ ซึ่งมันไม่พอแน่นอนในการเล่น ผมก็ต้องไปหาตัว mythic มาสักตัว แต่ที่ทุกคนเห็นตอนนี้ที่เวลผมขึ้น สี่สิบหก นะครับ ไม่ใช่ว่าผม hack นะครับ แต่ว่าผมเอาตัวเนี่ยไปจุ่มเล่นใน stage จนเวลมันขึ้นมาขนาดนี้ เนื่องจากว่าไอ้ทางตัวเกมเนี่ยมันมีระบบโค้ดให้เราใส่ใช่ไหม และโค้ดแต่ละอันเนี่ยมันต้องใช้เลเวลในการใส่ บางอันมันก็ใส่ได้ตั้งแต่เวลแรก แต่บางอันเนี่ยเวลถึง สี่สิบอะถึงจะใส่ได้ ผมก็เลยไปปล่อยให้มัน เอ เอฟ เค เล่นไปจนเวลมัน สี่สิบหก แต่ผมก็ให้มันแพ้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 ไปอะนั่นแหละ เดี๋ยวขอผมดูก่อนนะว่ามีตัว mythic อะไรบ้าง ตอนนี้ที่เห็นอยู่เลยหน้าตู้นะจะเป็นตัวของทรังก์ตัวที่มาจากเรื่องดราก้อนบอล ผมก็จะสุ่มตัวนี้แหละ แต่ขออนุญาตมาดูตรงตู้นี้ก่อนนะครับว่ามันคือตู้อะไรเนี่ย โอ้ มีแอนิเมชันตอนสุ่มด้วย เอ่อ อะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นตัวของสกรีน เอ้า อันนี้ไม่ใช่ตู้กาชาของตัวละครเหรอ ผมนึกว่าเป็นกาชาตัวละครซะอีก อ๋อ มีตัวละครด้วย แล้วก็มีเป็นตัวของ skin ด้วย โอเค เข้าใจละ ช่างหัวตู้นั้นกันไปดีกว่านะ แล้วกลับมาหาตู้ทั้งกันนะครับ ผมจะขอล่าเขาสักหน่อยนะ ถึงแม้จะเป็นตัวละครที่เราไม่ได้อยากได้มากที่สุดในอัปเดตนี้ แต่ว่าก็เป็นตัวละครที่อยากเก็บสะสมไว้นะ เพราะมาจากเรื่องดราก้อนบอล ทางตัวเกมเนี่ยบอกว่าผู้เล่นใหม่จะได้รับการันตี อ้าว ไม่เห็นได้เลย กำลังจะบอกว่าได้รับการันตีครั้งที่สอง อ๋อ ผมเพิ่งกดครั้งแรกไปขออภัยด้วยครับ ไม่ได้ตั้งใจจะว่าเกมนะ คือผมจำจากไอ้รอบที่แล้วที่ผมกดของฟรีไปไง อ่านี่ไงช้างมาแล้ว ทรงผมแหวกกลางในตำนานสีม่วงสีชมพูสีอะไรไม่รู้ตาบอดสี แต่ที่แน่คือมันเท่มาก มันถือดาบด้วย เหมือนจะเป็นทั้งเวอร์ชั่นที่ อ่า ข้าม Time Machine มานะ มาตีกับพวกหุ่น Android ของด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ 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 อะไรไม่รู้อะ ด็อกเตอร์หมายเลขยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ด็อกเตอร์เกโรหรือเปล่า ต่อไปเราจะไปหาตัวทำเงินกันนะครับ ก็มีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะ เป็นตัว Legendary กับตัว Epic แล้วตอนนี้ผมก็ได้ตัว Epic มาแล้วนะครับ เป็นตัวของ Speed Card นั่นเอง ส่วนตัวของ Legendary เนี่ย ผมว่าจะเก็บไว้สุ่มทีหลังแล้วกันนะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าเทรดสักหน่อย ผมอยากรู้นะว่ามันจะเป็นยังไง ตัวแรกที่เราจะสุ่มให้เนี่ยก็จะเป็นตัวของทรังนะครับ ถึงแม้ว่าในใจของผมนั้นจะรักเซลล์มากแค่ไหน แต่ตอนนี้ผมยังล่ามาไม่ได้ เนื่องจากว่ามันอยู่ใน raid และไอตัว raid เนี่ยมันต้องใช้เลเวลกับตัวละครที่แข็งแกร่งพอที่จะเข้าไปได้นะครับ นอกจากว่าผมเนี่ยจะเข้าไปเกาะคนอื่นเขานะ นั่นอาจจะผ่านได้นะ แต่ดูทรงแล้วทุกคนน่าจะเตะผมออกทีมก่อน สรุปเลยก็คือถ้าผมยังมัวรอเซลล์อยู่เนี่ย ผมก็คงไม่ได้สุ่มไอ้ trade นี่หรอก เพราะฉะนั้นสุ่มไปก่อนแล้วกัน ระหว่างที่ผมกำลังพ่นน้ำลายใส่ทุกคนนะ ผมก็ได้เข้าไปดูนะครับว่าข้างใน trade เนี่ยมันมีอะไรน่าใช้บ้าง จากที่เข้าใจเลยนะ ก็คือเปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ยมันจะเป็นของหมาๆนะ แต่ว่าถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยๆ อย่าง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะเป็นของดีมาก แต่ถามว่าเราจะได้ไหม มันก็คงไม่ได้หรอก เพราะดวงเรามันหมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็คงยังต้องโลภต่อไป เพราะว่ากูก็อยากได้อะ เออ เอามาประเดิมกับไอ้ตัวเงินนี้ก่อนละกัน เผื่อจะได้ trade ที่มันเป็นทองนะ แต่ไม่ได้ว่ะ มีแค่สองอันนะเนาะ ถ้ามันได้มันก็ดวงเกินไปละ กลับมาที่ทังกันดีกว่านะครับ เดี๋ยว อุ้ย อันนี้มันเป็นเลเวลนะ ผมจำได้ ผมจะไม่สุ่มละ โอเค เดี๋ยวเราไปปั่นเวลก่อน แล้วค่อยมาสุ่มกันใหม่ดีกว่าเนาะ ผมว่าตัวนี้น่าสนใจว่ะ หรือผมควรจะทำ quest เอาตัวนี้ดีวะ นี่แหละ นี่แหละ ตัวที่จะแบกเราให้ผ่านไปในทุกๆด่าน ก่อนอื่นเลยเราต้องสุ่ม trade ให้กับตัวละครนี้ก่อนนะครับ ผมจะทำการปลดอันอื่นออกนะ แล้วก็ให้เหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกันนะ เพราะว่าเราเป็นคนหวังเยอะ เราก็อยากได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำการกดเซิร์ฟละ ห้าสิบ reroll แล้วกันนะ เพราะว่าจะได้เป็นการรีดวงด้วยเนาะ ก็ถ้าสมมุติว่าเซิร์ฟนี้ยังไม่ได้ เราก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟกันไปกดอีกเซิร์ฟหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ เฮ้ย โอ้โห เป็นปีก ตกใจหมดเห็นลุง เห็นเขาว่าเกมนี้จะมีพวกการันตีด้วยนะครับ กดให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย ใครมันจะไปกดขนาดนั้นวะ ดวงมันต้องหมาจังวะ เอ้ย ตกใจอีกแล้วลุง โอ้โห ศูนย์จุดหนึ่งห้า คุณพี่ เออ ดูดิ โอ้ อีกนิดเดียวเอง จะว่าไปเซิร์ฟนี้ก็ออกลุงบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย แบบทำให้ลุ้นได้ตลอดเลยเนาะ เฮ้ย มีคนมาแย่งดวงเพิ่ม อ่ะครับ จบกันไปที่เรียบร้อยสำหรับ ห้าสิบ roll แรก อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟกันสักหน่อยนะ เดี๋ยวมาเจอกันเซิร์ฟต่อไปดีกว่า เข้าไปในเซิร์ฟใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสุ่ม reroll กันต่อ ผมเชื่อว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นสิริมงคลให้กับเราได้ การันตีอะไรดูพี่เป็นตัวอย่างนะน้องๆ พี่จะค่อยๆกด เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เอาซะทำตัวไม่ถูกเลย แล้วใครมันจะไปคิดล่ะใช่ไหมว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าใช้อะไรในการอีโวบ้าง ก็จะเป็นของ Material อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีตัวของ Take Down ด้วย โอเค เดี๋ยวจะไปเก็บกันนะครับ Take Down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  แล้วผมเล่นมาตั้งนานนะ ก็งงว่าทำไม skill มันไม่ออก สรุปมันเป็นตัว summon อ่ะโถก็ว่าทำไมว่ามันตัวละครนี้มันมีเลือดด้วยวะ ระหว่างที่เก็บ Take Down ไปนะผมก็พยายามเล่นตัวของ Story ให้หมด เพราะว่ามันจะได้เล่นตัว Challenge ได้นะ ตอนนี้ผมยังเล่น Challenge ไม่ได้ทุกด่าน แล้วมันก็เก็บไอ้ตัว Material ไม่ได้ ผมจึงต้องเล่นตัว Story ให้หมดทุกด่านก่อนนะ เดี๋ยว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 เบรกแป๊บหนึ่ง อันนี้คืออะไรเนี่ย มาได้ไง อ๋อ มันเป็นตัวของ story นี่เองมันจะ drop ออกมาให้นะ แต่ว่าไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตอนนี้เราแวะไปที่ตู้กาชานก่อนนะ เพราะว่ามันรีตู้นะ รอบนี้เป็นตู้ของโกคูแล้วกูได้แล้วโกคูแต่เป็นโกคูแบ็ค มันจะมีแต้มมีเฮ้ย แต้มหาย แต่แต่เดี๋ยวนะ ไม่ใช่โกคู อันนี้ใครเนี่ย นี่แหละโกคู Ultimate ช่างดูดีมีระดับสมกับเป็นตัวมาจากดราก้อนบอลใส่เลย แล้วฟาร์มเพลินจนไม่รู้นะว่า material มันจะครบอยู่แล้ว ผมจำได้ว่าตรงนี้มันแลกได้ ผมจะเอามาแลกแทนแล้วกันนะขี้เกียจหาแล้ว แต่ก่อนจะอีโวผมขอ re stack ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ดูดีมีราศี S ลบ ก็โอเคนะ เรียนบนใหม่แล้วกัน สัก A เป็นไง เออ เออ B เออ B ลบ B เออหนักกว่าเดิม C บวก โอเค ช่างมัน อ่ะ อีโวตัวละครกันดีกว่า ถึงเวลาที่เราจะปลุกปั้นให้เขานั้นแกร่งขึ้นแล้ว ดี โห เหมือนเดิมเลย ไหนๆก็ได้ไปแล้วไหนขอไปท้าทายระบบหน่อยสิด่านนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองกันดูว่าตัวที่เราอีโวมานั้นสามารถแบกเราได้หรือเปล่า สู้ไม่ไหวหนีมาหาเบจิต้าดีกว่าไม่ไหวละ ก็คือที่เป็นอีกตัวเดียวที่เรายังไม่ได้นะเอ้ยกับเซลล์อีกตัวหนึ่ง แล้วคือมันออกตัวอื่นไปแล้วด้วย มันจะให้ไหมเนี่ยเบจิต้า where are you I need you in my team นะ อ้าวเพจบท ไปรับมาเพิ่ม ยังไงก็ต้องได้อะขาดอีกไป เฮ้ย มันหาย มันหาย แปลว่า โอ้เออ เอาเถอะ กูไม่เอาละ อย่าให้กูรู้นะว่าติดเมียอยู่หนีมาลงเลทหาเซลล์เรากันดีกว่า ไม่ยุ่งกับมันแล้วงอน โอ้โห เราต้องไล่เก็บตั้งแต่ด่านแรก โอเค ไม่เป็นไร เพื่อแมลงทับเขียวของเรานั้นเราทำได้ แล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเซลล์ของเรา โอ้โห มาสักทีได้เขียว ก่อนจะไปสุ่ม trade ให้กับเซลล์นะ ผมขอมากดตัวไอเซนก่อนนะครับ เพราะว่าจากที่ดู tier list มาเนี่ย ตัวนี้ติด top ตัว tier list นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะขออนุญาตใช้ lucky หน่อย หลังจากที่เกลือเบจิต้ามาเยอะแยะนั้น เราจะไม่เสี่ยงอีกต่อไปแล้ว ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย ออกทุกอย่างเว้นตัวหน้าตู้มันจะหลุด rate อะไรได้ เฮ้ย ได้แล้ว บ่นนิดบ่นหน่อยไม่ได้เลยนะเตง อ่ะมาถึงช่วงเวลาสำคัญกับการสุ่ม trade ให้กับตัวเงินก่อนละกัน เป็นการประเดิมดวงไง ถ้าเราได้ทองเนี่ย เฮ้ย ได้แล้ว แปลว่าอะไร แปลว่าดวงของเราเนี่ยมันจะต้องได้ เอ้า อะไรอะ เซิร์ฟทองเหรอ กดให้ตัวนี้จะได้ทองอีกปะ เฮ้ย <laughs> บ้าไปแล้ว เหมือนอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเซิร์ฟ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาสุ่มตัวไอเซนกันดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะกดทั้งหมด ห้าสิบ roll เหมือนเดิมนะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ก็จะย้ายเซิร์ฟ แต่ทองมันออกบ่อยมากเลยอะ มันเริ่มแปลกๆแล้ว เซิร์ฟทองจริงอะเนี่ย น่ะ เฮ้ยมันจะมีลุงไหมเนี่ย ทองกี่เปอร์เซ็นต์วะ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันออกอยู่กับยี่สิบสามสิบ กูจะว่าเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ อันนี้จะได้ไปไม่รู้ รู้แต่ว่าสุ่มไปก่อน คือมันไม่ออกทองมันก็ดีนะ แต่มันไม่ออกลูก เออเอาออกแล้ว <laughs> ทักไม่ได้เลย เวลาทักอะไรนี่ สมมติว่าถ้าทัก ทักว่าอยากได้ระดับ Crusader มันจะออกให้ไหม แล้วเมื่อเราจะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟอีกรอบนะเนี่ย Crusader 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 มาแน่ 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 ระดับ Crusader มันจะต้องเป็น เฮ้ย อ๋อ เป็นกงจักร เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นดอกบัวเป็น Crusader เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ แม่งเอ้ย ดีใจจนไม่ตก เอาว่ะ เกมนี้ดวงเรามาว่ะ ปกติเล่นเกมอะไรเกินตลอด ก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้ก็แบบดีใจ อ่ะ มาต่อที่เซลล์ดีกว่านะ เราจะใช้ดวงในวันนี้ให้หมด ชัวร์พิธิหารหน่อยพี่เซล เอามาแล้วลุงแรก เป็นตัวกงจักรหน้ายิ้มเหมือนเดิม ถ้ามันออกติดต่อกันก็น่าหมั่นไส้อยู่ <laughs> เฮ้ย ออกแล้ว กงจักรยิ้ม ดูพี่เซลเขาจะชอบอันนี้นะ ไว้จะซื้อซาลาเปาหน้ายิ้มให้กิน เริ่มดวงใหม่กันต่อ เซิร์ฟนี้จะได้หรือเปล่า เอาจริงจะออกตอนไหนก็ได้นะ ขอแค่มันออกก็พออย่าการันตี แค่นั้นเลย เพราะการันตีแล้วรู้สึกแบบดวงกุด แต่ไอ้ที่ผ่านมาคือดวงดีมากนะก็รู้สึกดีใจที่สุดแล้วเพราะว่าปกติเล่น map อะไรอย่างที่บอกคือเกลือมากอันนี้ก็เป็นหนึ่ง map ที่ทำให้เรารู้สึกว่าดวงเราก็เอ๊ะไม่ได้กุดขนาดนั้นนะแต่ตอนเนี้ยผมขอสักลุงได้ไหมให้ผมชื่นใจหน่อยเฮ้ย กอกจากอีกแล้วเออสงสัยพี่เซลชอบจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆแล้วนะเพราะว่ามีแววว่าน่าจะอีกยาวไกลนะกว่าจะสุ่มได้ก็ถ้าได้ตอนไหนก็หยุดตอนนั้นแหละอืม อ่าเรียบร้อย ในที่สุดเราก็ได้ตัวของเซลล์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่มีสถานะเป็น Crusader นะก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ อีโวตัวละครทุกตัวที่อยู่ในอีเวนต์นี้เลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาดู final ของ episode นี้กัน